ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ model แบบ low polygon แล้วก็แบบ 8 bit นะครับผม อ่า 8 bit ก็จะประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆกับเกม Minecraft นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็น low polygon ครับ อ่าโอเค model ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนทำเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ คือ Blender เนี่ยเขามีฟังก์ชัน modifier พวกนี้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับ มือใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำเป็น guideline ให้นะครับว่าเราควรจะ setting ยังไงนะครับ ให้มันออกมาสวยงามนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมทำต้นไม้ก่อนนะครับ ตัวต้นไม้นี้ จะใช้เป็น ยู วี sphere หรือ ตัวนี้ก็ได้นะครับ icosphere นะผมใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ ยู วี ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตารางแบบนี้นะครับ ส่วน icosphere ก็จะเป็น mesh สามเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ วิธีทำก็คืออให้เรารวม ตัว Object นะครับ เป็นทรงของต้นไม้นะครับผม อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับว่าเราชอบ ทรงมันแบบไหนนะครับ อาจจะใช้สเกลร่วมด้วยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็พยายามทำให้มันดูเป็นสามมิติ ด้วยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เป็น ยู วี sphere แล้วกันนะครับ วิธีทำก็เหมือนกันเลยนะครับสำหรับ Ico นะครับ อ่าสมมุติว่าได้ต้นไม้ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การทำก้านนะครับ ก็จะใช้เป็น เป็นตัวนี้นะครับอ่า mesh single vert นะครับ แล้วก็ add single vert นะครับ สำหรับคนที่ไม่มี single vert ผมก็แนะนำไปหลายคลิปนะครับ ให้มาเปิดตรง add on นะครับผมแล้วพิมพ์ว่าอ่า extra นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบ add curve กับ add mesh นะครับ ก็ให้เราทำการแบบเลือกทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ add เข้าตรง mesh นะครับผมแล้วก็ single vert add single vert นะครับ พอเรากด add ปุ๊บเนี่ยเขาจะมา ใน edit mode เลยนะครับ ถ้าเราจะย้ายให้กดแท็บก่อนนะครับ ออก edit mode แล้วก็ย้ายก่อนนะครับผม โอเค จากนั้นก็ edit mode เลือกเป็นอ่า vertex นะครับ เลือกเป็น vertex นะครับผม เลือกเป็นจุดแล้วก็ทำการ extrude ไปเป็นรูปทรงของ ตัวต้นไม้ได้เลยนะครับ อ่า สมมติว่าตรงไหนให้มันคนละจุดก็เลือก สอง จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ subdivision นะครับ อ่า แล้วก็ extrude ขึ้นไปนะครับ พอเราได้โครงมาแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง skin นะครับ อ่า มันก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า subdivision อีกรอบนะครับผม โอเค ส่วนตรงไหนเราอยากให้มันเล็กนะครับ เราก็เลือกจุดตรงนั้น แล้วก็กด อ่า control Control A นะครับ เพื่อ scale นะครับ Control A โอเค ตรงไหนมันเพี้ยนๆก็ปรับนิดนึงนะครับ อ่า ย้ายเขานิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ extrude เพิ่มมานิดนึงนะครับ โอเค สมมติว่าได้มาประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตทั้งสองตัวนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรวม Object ที่เป็นตัวพุ่มไม้ก่อนนะครับ โดยการใช้ Ctrl J นะครับ เพื่อรวม Object เป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็ Copy ก่อนนะครับ มี 8 bit แล้วก็ตัว low polygon นะครับ โอเค 8 bit 8 bit ใช้ modifier ที่ชื่อว่า remesh นะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็เข้าไปตรง blocks นะครับ อ่า ก็จะได้รูปทรงแบบนี้มานะครับผม แล้วก็ถ้าอยากเอ่อเราอยากให้กล่องมันเล็กลง แล้วก็เพิ่ม depth เข้าไปนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ออกมา ตัวต้นก็เหมือนกันนะครับผม ก็ใช้คำสั่ง อ่า remesh ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น block นะครับ ก็เพิ่ม อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับผม ส่วนตัวที่เป็น อ่า ตัวที่เป็น low polygon นะครับ ก็จะใช้เป็น ใช้เป็นตัวนี้นะผม decimate นะครับ decimate เราจะใช้เป็น collapse นะครับผม แล้วก็ตรง ratio นะครับ ให้เราเลื่อนปรับลงมาได้เลยนะครับผม เขาก็จะทำการลดตัว face ของเรานะครับ อ่า face polygon ของเรานะครับ ให้เป็น low polygon นะครับ แล้วก็ อ่า โอเค แล้วก็มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยเราก็ใช้เหมือนกันเลยนะผมใช้ decimate นะครับ ผมยังไม่ได้ apply สองตัวนี้ครับ skin subdivision ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ ratio นะครับ ตรง decimate collapse แล้วก็ลด ratio ลงมานะครับ เราก็จะเป็นรูปทรง polygon ให้เรานะครับ อ่า ลองเดี๋ยวลอง sub ถ้าไม่ปิด ถ้าไม่เปิด subdivision ก็ได้นะครับ มันก็จะได้แบบนี้มานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแค่ skin skin กับ decimate นะครับ ถ้าใครอยากเพิ่มรายละเอียดก็ใช้ subdivision ร่วมด้วยนะครับผม แล้วก็ลองลดลงมานะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะผม อ่า อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ อ่า โอเค ตัวอื่นก็เหมือนกันเลยนะครับผม สอง ต้นไม้แบบต่างๆนะครับ ใช้วิธีขึ้นเหมือนกันนะครับ ส่วนก้อนเมฆผมจะใช้เป็น อ่า ใช้เป็น อ่า ยู วี sphere นะครับผม เราสามารถ subdivision เขาเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ อ่า segment อยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ เราก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่ม ring เพิ่ม segment โอเค จากนั้นนะผม ผมก็จะใช้วิธี อ่า อ่า ใช้ตัวนี้นะผม อ่า เข้า edit mode แล้วก็เปิด proportional นะครับ ตัวนี้นะครับผม proportional editing นะครับ คือการ select แล้วเขาจะยืดแบบนี้นะครับ วิธีปรับลิมิตก็ใช้ scroll เมาส์เลื่อนขึ้นลงนะครับ อ่า ก้อนเมฆผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ยืดออกมาก่อนนะครับ ก็ปรับทรงให้เป็นตัวก้อนเมฆนะครับผม อ่า โอเค พอเราได้ตัวนี้มานะครับ ก็ใช้วิธีเหมือนตัวต้นไม้เลยนะครับ ผม copy เป็นสองชิ้นนะครับ เป็น 8 bit 8 bit ก็ใช้ remesh เลยนะครับ แล้วก็เข้า block นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับ ส่วน ส่วน low polygon ก็ใช้ decimate นะครับ เหมือนกันนะครับผม สำคัญสุดนะครับ คือ face จะต้องเยอะพอนะครับ ถ้า face ก่อนที่เราจะใช้ decimate face มันน้อยเนี่ย ก็ให้ทำการ subdivision ก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะให้รูปทรงที่สวยงามนะครับ โอเค ตัวเลขตัวนี้ถ้าสามารถลด ได้ตามใจชอบนะครับ ถ้ามันลดไม่ได้เราก็พิมพ์ลงไปนะครับผม อันนี้ผมใช้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ด้วยความละเอียดประมาณนี้นะครับ จริงๆมันละเอียดไปด้วยซ้ำนะครับ ก็ลดลงได้นะครับ โอเคครับผม ส่วนตัวที่เป็น พื้นดินลอยฟ้าแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น cylinder นะครับ cylinder นะครับ แล้วก็ทำการ edit mode นะครับ เลือก scale ชุดล่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ extrude ขึ้นไปนะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ส่วนข้างบนนี้นะครับ ผมจะ delete face นะครับ แล้วก็ ใช้วิธีเติมเส้นนะครับ ด้วย อ่า เติม face นะครับ ด้วย face แล้วก็ grid fill นะครับ โอเค ส่วน อ่า ตัว ตัว face นะครับ มันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ สมมุติว่า ตารางเราเป็นช่องประมาณนี้นะครับ ช่องไซส์นี้นะครับ แต่ว่า ตรงเนี้ยมันยืดนะครับ เวลาเรา subdivision หรือว่าทำเป็น low poly เนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยนะครับ แนะนำให้ใช้ Ctrl R นะครับ ในการ sub surface มันเพิ่มนะครับ อ่า subdivision ของตัว surface เพิ่มนะครับ ให้มันใกล้เคียงกับตัว grid fill ที่เราเติมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ โอเค แล้วก็ ลอง subdivision ดูหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วใช้คำสั่ง displace นะครับ กด new เพิ่ม texture นะครับ แล้วก็ไปตรง texture นะครับ เลือกตรงท้ายเลือกเป็น cloud ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลองเพิ่มไซส์ดู อ่า นี่นะครับ แล้วก็ปรับ รูปทรงให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ลองใช้ คำสั่ง decimate ดูนะครับ เพื่อทำเป็น low poly นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับ ส่วน ส่วนตัว 8 bit นะครับ ก็คือเดี๋ยวผม copy มาเลยนะครับ ลบ decimate ออกไปก่อน ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยนจาก decimate เป็น อ่า เป็นตัวนี้นะครับ remesh แล้วก็ block เพิ่ม depth เข้าไปนะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับผม ใครอยากเพิ่มความละเอียดก็เพิ่ม depth เข้าไปนะครับ ส่วนตอนจะใส่ ตัว texture ผมแนะนำให้ apply ทั้งหมดก่อนนะครับ modifier นะครับ แล้วก็ค่อยใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ก่อนเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ สีมันจะไม่ค่อยมานะครับ วิธี apply นะครับ ก็ apply จากข้างบนลงล่างนะครับผม subdivision ก่อน displace แล้วก็ remesh นะครับผม โอเค จากนั้นก็ใส่ texture ได้เลยนะครับ ใส่สี เข้าไป material แล้วก็ assign นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า มันสามารถประยุกต์ใช้กับวัตถุหลาย ๆ แบบได้นะครับ อย่างเช่น อ่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือผมมี model หูฟังนะครับ ที่เคยปั้นไว้นะครับ แล้วก็สามารถเอามาทำได้นะครับ เดี๋ยว copy ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นทั้ง 8 bit แล้วก็ low polygon นะครับ อ่า low polygon ก็ใช้วิธี decimate นะครับ แล้วก็เลือกเป็น collapse แล้วก็ลด ลดดูนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น low polygon นะครับ สำคัญสุดนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือให้ใช้เป็น shade flat นะครับ low polygon อย่าใช้ shade shade smooth นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เห็นเหลี่ยมนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ผมใช้เป็น shade flat นะครับ อ่า ส่วนตัว 8 bit นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกัน โดยการเข้าไปที่ remesh แล้วก็ block นะครับ ก็เพิ่ม อ่า เอา remove disconnected ออกนะครับ แล้วก็เพิ่ม depth เข้าไปนะครับ โอเค ก็จะได้วัตถุแบบ อ่า 8 bit มานะครับผมสำหรับหูฟังที่ผมเคยปั้นทิ้งไว้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมลองใส่ material ดูนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับผม ก็เอาไปลองทำกันดูนะครับสำหรับ model 8 bit แล้วก็ low polygon นะครับ เอาไปทำฉากทำเป็น isometric ก็ได้นะครับผมฉากแบบน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอีกผมก็จะมาลงให้อีกนะผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ